สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนา พระอารามหลวงค่ะ วันนี้เราเรียนกันถึงสาระการเรียนรู้ที่8นะคะ วันสำคัญของไทย วันนี้ก็เป็นเรื่องที่3แล้วค่ะ สาระการเรียนรู้ที่3นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับวัน
พ่อค่ะ
พ่อนะคะ วันพ่อนะคะ คุณพ่อนะคะก็เป็นผู้ให้กำเนิดของเราอีกคนที่มีความสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่นอกเหนือไปจากคุณแม่แล้วเราก็ยังมีคุณพ่อใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ คุณพ่อนะคะก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีพ่อเราก็ไม่สามารถที่จะ ลืมออกมาลืมตาดูโลกได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็มีความสำคัญที่ ช่วยคุณแม่นะคะช่วยดูแลเรานะคะเวลาที่คุณแม่ ไม่ว่างหรือคุณแม่ไม่อยู่หรือคุณแม่ไปทำงานนะคะเด็กๆก็จะอยู่กับคุณพ่อได้นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของวันพ่อกันดีกว่าค่ะว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะวันพ่อแห่งชาตินะคะได้จัดขึ้นให้มีครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2523 ค่ะโดยคุณหญิงเนื้อทิพย์นะคะ คุณหญิงเนื้อทิพย์นะคะนายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาหลักการและเหตุผลที่มีการจัดตั้งวันพ่อขึ้นนะคะก็คือ พ่อนะคะเป็นบุคคลผู้มีพระคุณและก็มีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและก็สังคมที่เป็นผู้เป็นลูกจะเคารพเทิดทูนและก็ตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญูและสังคมควรที่จะยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อนะคะจึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาของทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดราชสมภพนะคะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ สยามินทราธิราชนะคะบรมนาถบพิตรนะคะเป็นวันพ่อแห่งชาติจนถึงในปัจจุบันนี้ค่ะนี่นะคะคือความสำคัญของวันพ่อแห่งชาตินะคะก็ไม่แพ้วันแม่เหมือนกันนะคะต่าง
ใช่ค่ะ
กันที่วันแต่ความสำคัญเท่ากันเลยใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
เท่ากันเลย
เมื่อเราได้ทราบความสำคัญของวันพ่อแห่งชาตินะคะเรานำความรู้ตรงนี้ค่ะไปทำกิจกรรมต่อในใบงานของเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆวันนี้นะคะกิจกรรมวันพ่อนะคะก็คือ ข้อให้เด็กๆทำก็คือดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อคือดอกอะไรนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะให้เด็กๆบอกชื่อดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อค่ะแล้วก็การปฏิบัติตนในวันพ่อได้อย่างเหมาะสมนะคะ ประสบการณ์สำคัญนั่นคือตามวัฒนธรรมท้องถิ่นและก็ความเป็นไทยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าข้อให้เด็กๆเขียนอะไร
นะคะแบบฝึกนะคะก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำตามรอยประนะคะและระบายสีภาพนะคะวันพ่อแห่งชาตินะคะตรงกับวันที่5ธันวาคมของทุกปีนะคะ ส่วนคำศัพท์วันพ่อนะคะที่ให้เด็กๆเขียนตามรอยประก็คือ Father Day เกี่ยวกับ ก็แปลว่าวันพ่อนะคะส่วนดอกไม้นะคะดอกไม้ประจำวันพ่อก็คือดอกพุทธรักษานะคะ ดอกพุทธรักษาก็คือ Canna flower ก็แปลว่าดอกพุทธรักษา
ดอกพุทธรักษาค่ะ เด็กๆก็ได้ดูแล้วนะคะก็บอกว่าให้เด็กเขียนตามรอยเส้นประเลยค่ะ Father Day นะคะ ก็คือความหมายของวันพ่อในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เชน Henna flower นะคะ ก็คือดอกพุทธรักษา พุทธรักษาคือดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็นอกจากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประแล้วนะคะ ให้เด็กระบายสีตามภาพเลยค่ะ ภาพที่เด็กๆกำลังเอาดอกพุทธรักษาค่ะ ไปไหว้คุณพ่อนะคะ เนื่องจากวันพ่อนะคะ เป็นการกระทำที่ เด็กๆควรทำนะคะ เป็นการแสดง
ใช่ค่ะ
ถึงความรักพ่อความกตัญญูกตเวที
ความกตัญญู
ต่อพ่อนะคะ ให้เด็กระบายสีภาพตามจินตนาการเลยนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ ตกแต่งภาพให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กได้เลยค่ะ
อ่า
ใส่เสื้ออะไรสีอะไรนะคะ
จะเขียนมาก็ได้นะคะระบายสีเสร็จจะเขียนมาก็ได้ฉันรักพ่อ
ดอก รักพ่อนะคะพ่อของฉันชื่ออะไร
อ่า
อะไรเนี่ยค่ะให้เด็กตกแต่ง ได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปวันนี้นะคะคุณครูเพกับคุณครูจอนะคะ ก็สอนแค่วิชาเดียวนะคะ
วิชาเดียวนะคะ
เป็นวิชาบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนต่อกันในวิชาภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษของคุณครูกิ้ง
ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของคุณครูกิ้งกันต่อนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณครูเพกับคุณครูจอนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันใหม่นะคะในคลิปการสอนเรื่องต่อไปค่ะ วันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจอก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ